ด้วยความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้จบ ที่ได้รู้ว่าตนเองจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอน
ครับ
ท่านอชิตะภิกษุ จึงได้น้อมนำผ้าสาดกคู่นั้นผ้าเนื้อดีนั่นนะจ๊ะ
เออ
ไปประดับตกแต่งอยู่ภายในพระคันธกุฎี
เนาะ
ของพระพุทธองค์
สา
เอามาสร้างบุญคือเพิ่ม
เออ
เหมือนหลวงพ่อ อะไรเมื่อกี้เนี่ย องค์นั้นน่ะ ที่เอาไปตั้งกองทุน
อ๋อ
เด็กและเยาวชนไงล่ะจ๊ะ
พระครูวิมล
จ้ะ
ครับ
นั่นเนาะ นี่ท่านอาชิตาภิกษุเหมือนกันเมื่อได้รับ ผ้าสาดกมาจากพระนานางแล้วนี่
ครับ
ก็ อยากได้บุญเพิ่มเพราะความปลื้ม จึงนำไปประดับตกแต่งอยู่ภายในพระคันธกุฎีของพุทธองค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
สา
และเพื่อกระทำการสักการะแด่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการแบ่งเอาผ้าผืนหนึ่ง ไปขึงอยู่บนเพดานที่อยู่ภายในพระ คันธกุฎีกุฏิไม้หอม
ครับ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนผ้าอีกผืนหนึ่ง ก็นำไปตัดแบ่งออกเป็นสี่ส่วน
อ๋อ
แล้วก็นำผ้าแต่ละส่วนไปผูกเป็นผ้าม่าน ห้อยลงมา
อ๋อ
จากมุมทั้งสี่ของเพดานอย่างสวยงาม
โอสา
อ๋อนี่เนี่ย
เออ
เหมือนอินทีเรียไงนะตกแต่งภายในพระคันธกุฎีให้สวยงามตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
อืม พระท่านอาชิตาภิกษุได้สร้างมหาทานในครั้งนี้เสร็จแล้ว ท่านก็ได้อธิษฐานจิต เพื่อตอกย้ำผังแห่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะมาเกิดขึ้นกับท่านในอนาคตให้หนาแน่นเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกว่า ขอให้ผลบุญจากการน้อมนำผ้าสาดกคู่นี้ มาถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อการบรรลุพระโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าด้วยเถิด
สา
นี่ไงล่ะจ๊ะนี่เนาะ
โอ้
อย่างที่หลวงพ่อพระครูวิมลใช่ไหมจ๊ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นนะ ไม่ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
ร้อยเอ็ดเนาะ
ร้อยเอ็ดครับ
ที่ท่านนำไปตั้งกองทุนนี่
เด็กและเยาวชน
เด็กแล้วเจ้าวาดวัดวิมลนิวาสและครูวิมลบุญโกศลด้วย อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นี่นะจ๊ะ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะท่านอาชิตาภิกษุ ผู้ที่มีพุทธบารมีอันเต็มเปี่ยม ก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรและศึกษาธรรมจนแตกฉาน แต่ด้วยความที่ท่านจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ อรหัตผลและการสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลจึงยังไม่บังเกิดขึ้นกับท่านในชาตินี้
ครับ
เพราะผังไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตองค์สุดท้าย
ครับ
จึงไม่มีผัง ที่จะเป็นพระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลหลงเหลืออยู่มันเลยไปแล้ว ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่ พระภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่กว่านี้ซึ่งก็คือการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังรอคอยท่านอยู่ในภพชาติเบื้องหน้า
โอ้
นี่นะจ๊ะ เอาอีกไหม
อ้าว
ครั้นเมื่อท่านอาชิตาภิกษุ ละอัตภาพจากภพชาตินี้ไปแล้ว ท่านก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต หรือที่เราคุ้นเคยว่าดุสิตบุรีนั่นนะจ๊ะ ซึ่งในขณะนี้ในขณะนี้ ท่านเทพบุตรบรมบริษัทก็กำลังรอคอยเวลา นี่นะจ๊ะ อีกเพียงหนึ่งอสงไขยเศษ
โอ้โห
หนึ่งอสงไขยพิเศษเนี่ยจ้ะ ที่จะลงมาตรัสรู้ธรรมเป็นพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าสืบไป
สา
นี่นะจ๊ะ นี่ ส่วนพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติลงมาบนโลกของเราเมื่อใด และยุคสมัยของพระองค์จะมีความแตกต่างจากยุคสมัยของเรามากน้อยแค่ไหน
ครับ
เราก็ฟังเพลงไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่นะ